โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ เกมที่บั๊กเยอะที่สุดในปัตตภีแห่งนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมผมจะมาสอนใส่ ห้า perk ฮะ แต่ขออธิบายคร่าวๆก่อนว่าเป็น สี่ perk วงเล็บหนึ่งเอาละกันนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับผมนะ ยินดี แต่ผมบอกไว้ก่อนว่า มีมีมีสองอย่างที่ผมจะบอกไว้ก่อนในคลิปนี้ก็คือคลิปนี้ผมไม่รอดแน่นอนฮะ ผมมองเห็นอนาคตฮะ ขนาดใน stream เล่นไปสิบตาไม่รอดสักตาเลยฮะล้มทุกตาเลยฮะ ก็ตานี้เราไม่รอดแล้วหนึ่งอย่างนะครับผมนะ ส่วน ถ้ารอดก็คงปาฏิหาริย์แล้วครับผมนะปาฏิหาริย์สุดๆอะ ก็รอบนี้เราไม่รอดแล้ว แล้วก็เซต perk เนี้ยที่ผมจะจัดไปเนี่ย บอกก่อนว่าถึงแบบจัดตามผมไปเนี่ย มันก็ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบเล่นดีขึ้นหรือรอดขึ้นนะ คืออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการเล่นอ่ะ เออ ก็ส่วนใหญ่จะมาจากประสบการณ์และฝีมือการบังคับ การเล่นการจุกนะครับผมนะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้บ้างนะครับผมนะ เป็นส่วนเสริมแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกันเลยดีกว่าว่ายังไง ที่ผมบอกว่า ห้า perk ขยายความคือ สี่วงเล็บหนึ่ง มันคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวผมจะจัดให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอจัด perk ก่อน คุณผู้ชมอาจจะเห็นบอก perk มี สี่ อันมันจะเป็น ห้า ได้ยังไง เดี๋ยวรู้ฮะ เดี๋ยวมี ห้า อันให้ดูฮะ เดี๋ยวรู้ฮะ บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะครับผมนะ คลิปนี้คลิปดองที่ประมาณร้อยกว่าๆแล้วครับผมนะจำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่แล้วนะ ก็เดี๋ยวเอาตายง่ายไปก่อนนะฮะ ผมเรียกชื่อ perk ถูกแล้วนะครับผมนะ ตายง่าย แล้วก็เดี๋ยวผมเอา perk แทงไม่โดนไปนะครับผมนะ เออ แทงไม่โดน แล้วก็เอา Borrowed Time นะครับผมนะ perk ที่ผมเน้นย้ำไว้เสมอว่าควรจะเอาไป ทุกครั้งที่ไปเล่นนะครับผมนะ เพราะว่ามันเป็น perk ที่มีประโยชน์กับ เพื่อนเริ่มทีมเพื่อนร่วมทีมมากนะครับผมนะ เพราะเกมนี้เราเล่นเป็นทีมเราไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับผมนะ ก็เอาไปสัก perk หนึ่งคงไม่เป็นอะไรนะครับผมนะ เออ แล้วก็อีก perk หนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปดีเหมือนกัน แต่ว่า คิดว่าน่าจะเอาไอ้นี่ไปครับผม ตาดำเหรอพี่ไม่ใช่ฮะ ตาดำผมไม่อยากเอาไปฆ่าตัวเองฮะ ถึงจะรู้ว่าตัวเองตายตายอยู่แล้วฮะตานี้ ก็อาจจะเอาเป็นเอ่อลูกเองไปนะครับผมนะ อ่ะพี่มันก็มีสี่ perk ไม่ใช่เหรอ มีห้า perk ยังไงอะฮะ ก็เนี่ยมันสี่อยู่ฮะใจเย็นๆฮะ นี่ perk ที่ห้าผมกำลังกดให้ดูฮะ รู้กันแล้วใช่ไหม นั่นแหละครับ นี่แหละคือ perk ที่ห้ามันคือ perk heal ครับผมนะ แต่เอากล่องพยาบาลไปอย่างเดียวมันก็อะไรอะไรอยู่นะครับ เราเอาเพิ่มสิบหกชาร์จไปเลยฮะ เออ แล้วเราก็เอากรรไกรฮะ เอาไปตัดหัวฆาตกรเหรอพี่ไม่ใช่ฮะ ความเร็วในการรักษาเพิ่มขึ้นปานกลางฮะ ก็ให้มันฮิวเร็วขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็ offering นะครับ เอาเป็นแม็กมิลันไปนะครับผมนะ ผมรู้สึกเบื่อที่หน้าด่านอื่นละดวงผมมันไม่ค่อยดีนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผม มาครับผมตอนนี้เราอยู่ในด่านหอถ่านหินนะครับ มาครับผม โอเคสำหรับ เซตห้า perk ของเรานะครับผมนะเป็นสี่วงเล็บหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเราปั่นไฟกันเลย เอาเอาเพื่อน warp ฮะเมื่อกี้ผมเห็นนะ โอ้โห อ่าใครจะเล่นอะไรก็เล่นไปฮะ เดี๋ยวผมขอปั่นไฟฮะเอาตีลงคมกิบฮะยังไงฮะ เอาเอายังไงล้มไม้ไหมอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งฮะยายานั่นไงเรียบร้อยฮะ มึงจะรีบล้มไม้ไปไหนวะไม่วนก่อนวะ เพื่อนบอกมันวนได้ไหมล่ะละกูเนี่ยผมเนี่ยจะวนได้หรือเปล่าเนี่ยมันล้มไม้ไปแล้วเนี่ย โอ้โหมือเลื่อนปรืด ตายอ่ะ โอ้ยมือเลื่อนโอ้โห หน้าจอผมลื่นล้มก่อนเลยฮะ แป๊บนึงนะเอาใหม่ก่อนมันเจ็ดสิบสองไม่ได้มันหันหน้าจอไปแต่ปุ่มเดินไม่ไปฮะเดี๋ยวผมเช็ดก่อนแป๊บนึงนะ คือผมเอาเขาเรียกว่าอะไรนะเอาพวกน้ำแข็งขึ้นมาด้วยอ่ะแล้วก็เอามาวางไว้ตอนอัดคลิปนะครับผมนะเพราะว่าเครื่องผมมันร้อนมาก เลยต้องเอามาวางไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะกระตุกนะครับผมนะเครื่องผมเวลาอัดคลิปตอนไม่ได้อยู่ห้องแอร์นี่ไม่ไหวฮะ แล้วว่าแล้วถามว่าทำไมไม่เปิดแอร์ผมอัดวันละคลิปฮะคลิปดองเนี่ย มันอัดแป๊บเดียวไง ผมเลยว่าจะประหยัดไฟสักหน่อยนะครับผมนะ นี่ถอยไปไม่ต้องให้ไม่ฮิวไม่ต้องมาฮิวให้ถอยปล่อยปล่อยไอ้ห้าบอดบอดหรือเปล่าเนี่ยน่าจะบอดฮะ ไม่ต้องไม่ต้องฮะผมจะโชว์ การฮิวตัวเองดูครับเอาโอ้ มานี่อีกละ เออไล่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผมอะผมขอฮิวก่อน ผมควรจะปั่นแถวนี้ต่อดีไหมเนี่ย ไม้หมดแน่ลุงบินเดินไปทางไหนไม้หมดฮะ ขนาดไม้นี้มันยังไม่วนเลยมันล้มเลยฮะต้มเลยอะ ไม้ล้มไม่พอคนล้มไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องไปว่าเขาฮะไม่ต้องไม่ต้องไปว่าเขาฮะคนดูบอกพี่ยังล้มแป๊บเดียวล้มเลยเมื่อกี้มือมันลื่นฮะเดี๋ยวตอนนี้มือไม่ลื่นแล้วฮะเดี๋ยวรู้ฮะเดี๋ยวรู้ Nope รู้เลยเอาไอ้ห่านี่ปาระเบิดอีกละโอ้ยมันจะเสร็จไหมเนี่ยเครื่องเนี้ยบอกแล้วตานี้ผมไม่รอดนะ โอ้ยเลิกปาระเบิดดิเพื่อเหรอผมเนี่ย ไปกันต่อฮะ อย่าไปซีเรียสฮะผมเล่นเพิ่งเล่นเมื่อวานเองฮะเกมเนี้ย ผมปั่นระเบิดเป็นเรื่องธรรมดาฮะผมเพิ่งเล่นเมื่อวาน เมื่อวานตอนบ่ายๆฮะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอปั่นเครื่องนี้ก่อน ชิบหายแล้วไม้ตรงนู้นหมดหมดแล้วมั้งน่ะ มันใช้สร้างบ้านเอาไปสร้างบ้านไมค์ครับหรือไงวะน่ะใช้ขนาดนั้นน่ะ ตุบตับตุบตับไปนู่นอะไม้โล่งหมดอะมีแต่แมปฮะ มันไม่มาเพื่อนอย่าไปกลัวทำไมเสียงหัวใจมาแถวนี้วะเฮ้ย มาไล่เพื่อนเราฮะ เพื่อนบอกลากมาทำไมเนี่ยไม่ได้ลากฮะผมแค่แบบ หาที่มาเฉยๆ อย่าบลูทูธใส่ เฮ้ยเฮ้ยใครล้มไม้วะไอ้โอ้โหไม่รู้จะด่าไงเนี่ยไอ้ไป เฮ้ย โอ้โหไม่อยากจะพูดขอเซ็นเซอร์คำพูด โอ้โห รีบล้มไม้ไปไหนเนี่ย แล้วไม้ผมจะเอาไปที่ไหนไว้เล่นวะเนี่ยโอ้โหมันล้มแบบไม่ปวนเลยพวกนี้ เจริญพรญาติโยมฮะแบบนี้ จะเอาอะไรไปสู้ฮะวิ่งทั่วแมปหรือยังไง สายเปไม้นะครับผมเอ่อขอบอกคุณนะครับว่าคุณเปไม้เนี่ยมันไม่ผิดฮะไม่มีใครห้ามให้คุณเปไม้แต่ คุณจะใช้ไม้ได้อะคุณใช้ให้มันคุ้มฮะเพราะว่าล้มไม้แบบนี้พอคุณตายไปอย่างเงี้ยเพื่อนที่เหลือจะเอาอะไรเล่นฮะ วิ่งเล่นกับฆาตกรเหรอหรือยังไง ถามไปสายเปไม้จะอ้างว่าก็วนแมสดิแมสมันก็มีหน้าต่างขึ้นไหมไอ้เวนมันจะวนได้สักกี่น้ำครับผมนะ วนให้สักแป๊บมันก็บริเคดดำขึ้นนะฮะกั้นหน้าต่างเรียบร้อยฮะเละ เปไม้อะวนหน่อยถ้าวนนะไม่มีใครว่าถ้าล้มไม้แบบนี้นะไม่ไม่มีคนว่าเหมือนกันเขาจะด่าหัวเอาครับผมนะ คือไม่ได้จริงจัง gaming อะไรแต่ว่าเกมนี้มันก็เล่นเป็นทีมไหมมันไม่ได้เล่นคนเดียวครับผมถ้าเล่นคนเดียวเล่นกับบอทจะเปไม้ยังไงก็ช่างฮะไม่มีคนว่าแน่นอน แต่อันนี้เล่นเป็นทีมฮะผมอยากให้แบบ คิดนิดนึงเวลาจะใช้ไม้วนสักหน่อยก็ยังดีครับผมนะ ไม่ต้องคิดก็ได้วนก่อนนะเออ รู้สึกว่าเกมนี้เพื่อนเราจะไม่คิดฮะล้มอย่างเดียวเลยฮะคิดอย่างเดียวว่ากูจะล้มไม้ฮะเป็นไงล่ะฮะไปแล้วหลายแผ่นนะบ้านเล็กก็ไปแล้วน่ะตรงนี้ไปยังเนี่ย อะไรอีกอะ นั่นตรงนี้ก็ไปแล้วได้ยินเสียงกระทืบไม้เนี่ย เออเอาเข้าไป ให้มันได้อย่างนี้ฮะ ก็ชาร์จของกล่องพยาบาลนี่มันก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมนะคุณผู้ชมก็คือแบบ มันใช้ได้นานกว่ากล่องพยาบาลทั่วไปครับผมนะเพราะมันมีเพิ่มชาร์จมาไง แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่พวก add-on มาที่ผมบอกเพิ่มชาร์จมาเนี่ยน่าจะฮิวได้ขั้นต่ำประมาณ สองถึงสาม รอบแบบเต็มๆรวมกดฮิวพลาดด้วยนะน่าจะประมาณนี้ แต่ถ้าเขาเออเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าผมฮิวไม่พลาดก็น่าจะได้สามรอบเหมือนเดิมหรอมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ถ้ากล่องพยาบาลน้ำตาลถ้ากดฮิวพลาดรอบเดียวก็คือไม่ได้เลยครับผมนะก็คือแบบฮิวไม่เต็มเลยขาดอีกประมาณ ศูนย์จุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ มันจะมาตรงนี้ไหมเนี่ยผมต้องไปช่วยเพื่อนอย่างละ ไปช่วยให้มันเปไม้เพิ่มฮะ เฮ้ย อ่าเต็มที่เพื่อนไม้ของมึงละ อยากไปไหนก็ไปฮะนี่ประชดนะ ไม่ต้องมาฮิวฮะไปไกลๆฮะ นี่ก็ผมจะเอาอะไรเล่นวะเนี่ยคงนั่งปั่นไฟเฉยๆแล้วเนี่ย ก็เน้นย้ำสายเปไม้ไว้นะครับผมนะว่าจะจะใช้ไม้เนี่ยไม่มีใครห้ามไม่มีใครว่าแต่ว่าใช้ให้มันคุ้มก่อนที่จะเปไม้อันหนึ่งนะเพราะไม้มันไม่ได้เกิดใหม่เรื่อยๆครับผมนะถึงบางคนอาจจะมี perk ยกไม้ฆาตกรมันก็กระทืบแบบเมื่อกี้มันมี perk เก็บเศษซากไม้มาทำเป็นไม้ใหม่ไหมไม่มี เออก็ใช้กันคุ้มๆฮะใช้คุ้มไม่มีใครว่าครับผมแต่ใช้แบบเมื่อกี้ก็ไม่มีใครว่าครับอย่างที่ผมบอกไปมีแต่คนด่าฮะ ด่ามันลุงแถวบ้านผมอะนั่นแหละ แล้วก็ไอ้พวกอยากจู๊นะครับผมบอกไว้ว่าอย่าไปออกไปโชว์ตัวฮะอย่าคิดว่าตัวเองเก่งฮะคนเก่งๆเขาไม่ออกไปโชว์ตัวจู๊กระโดดหน้าต่างตุ้มตามตุ้มตามหรอก ส่วนมากถ้าพูดตรงๆน่าจะเป็นพวกจู๊ไม่เป็นจู๊กากแล้วห้าวครับผมนะ toxic player วิ่งแป๊บเดียวก็ล้มแล้วแล้วก็เปไม้ประเภทแบบนี้ครับผมนะ คนเก่งๆเขาก็นั่งปั่นไฟไปอย่างเงี้ยถ้าเจอฆาตกรเขาก็ค่อยจู๊กฮะ อันนี้ไม่ได้สอนให้จริงจังอะไรสอนให้มันเล่นตามเกมเราไม่เล่นเล่นคนเดียวผมบอกไปแล้วนะ ทำไมคลิปนี้มันตึงจังวะ <laughs> น่ามึงลงไปห้อง วี ไอ พี อีกแล้วอ่าผมเห็นฆาตกรแล้วนะ เดินไปไหนละ ผมคงต้องลงไปช่วยแหละมี Borrowed Time นะครับผมนะ ให้เพื่อนเราปั่นไปแล้วกันผมลงไปช่วยก็ได้ อยู่แถวนี้นี่ได้ยินเสียง โอ้โหอยู่ตรงนี้ นี่เราเป็นสายแคมป์เหรอเนี่ย ไปดิมี Borrowed Time เอ้ยมันจะวิ่งตามกูทำไมเนี่ย ปั่นต่อฮะปั่นต่อฮะ ไปกันต่อไปกันต่อ กล่องพยาบาลก็ได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะครับผมนะ ถ้าไม่ได้ใช้เยอะยังไงก็ขออภัยนะแต่ว่ามันใช้ได้นานฮะมันเหมือนห้า perk อะเพราะเรามีกล่องพยาบาลใช่ไหมมันเหมือน perk heal ไง แล้วก็เราเอาพวกชาร์จของ add-on มาให้มันได้ heal นานๆเหมือน perk heal แต่ perk heal มัน heal ได้ตลอดนะ ถามว่าถามว่าทดทดแทนกับ perk heal ได้ไหมมันก็พอได้อยู่ครับผมนะ แต่ว่าถามว่าแบบทดแทนกันได้แต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไหม ตายห่าไปหนึ่งคนนะ ปั่นไฟเสร็จพอดีเพื่อนทิ้งไปเปิดประตูแล้วเตรียมออกฮะถ้าตานี้ได้ออกก็น่าจะปาฏิหาริย์นะอย่างที่ผมบอกไป อาจจะเป็นเพราะฆาตกรเขามือใหม่ด้วยแหละ โนวันปะเนี่ย ชิบหายแล้วไม้หายหนึ่งฮะ หายไหมไม่หายล้มเลย กระโดดนะเอ้ยล้อเล่น ใครจะไปกระโดด หายสองฮะหรือมันไม่มีอยู่แล้วฮะตรงนี้ที่ผมแบบล้มทีแรกใช่ไหม น่าจะยังไม่หายไม่หายฮะ แต่หาไม่เจอเท่านั้นเองฮะผมขอใช้คำนี้ว่ามันไม่หายฮะแต่แค่หาไม่เจอฮะ เอาลงนะ อ้าวล่วงคู่ฮะฮาเลยแบบนี้โนวัน ยังก่อนฮะ ยังไม่มีไม้ผมเล่นก่อนฮะจังหวะนี้กระโดดไปหนึ่ง step ทวนกระโดดไปดับตีดังโป้งฮะเช็คว่าเป็นไม้หรือเป็นเหล็กใช่ไหมฆาตกร ตอนนี้ฆาตกรเดินอาเจอไม้อีกแล้วฮะก็ก็ล้มไม้อะครับต้นต้นเกมแล้วฮะไม่ใช่ต้นเกมนะฮะนี่จบเกมแล้วฮะผมจะล้มยังไงก็ช่างฮะโนวันมีหรือเปล่าไม่รู้ไม่ต้องไปย่อฮะออกฮะออกฮะ อย่าอย่าห้าวฮะ กูนั่งปั่นไฟอยู่คนเดียวเพราะมึงไปรอหน้าประตูเลยหน้ากันเบิร์ดกระโหลกสักทีดีไหมเนี่ย โอ้ยเนาะ จี จี ครับผมไม่มีโนวันมีแค่กลืนกินความหวังหรือเปล่า โอเค จี จี สวยครับ เออ จี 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 ชิบหายล้มไม้ทั้งหมดเลย เพื่อนเหรอผมเนี่ยแหละ <laughs> มันโอ้มันท้ายเกมแล้วฮะล้มยังไงก็ได้ แต่ก็ต้องดูเกมด้วยนะครับผมนะเออก็กลับมาแบบประมาณนี้แล้วกันเออผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องฮะก็ดูดิใครแบกฮะ นี่ผมแบกฆาตกรด้วยนะผมไม่อยากจะโม้จริงเลยดูแต้มนี่ใครสองหมื่นแปดนะฮะดูฆาตกรหมื่นหกฮะ ที่ผมออกได้นี่ปาฏิหาริย์นะไม่ได้ปาฏิหาริย์ธรรมดาฮะเจอมือใหม่ฮะเลยปาฏิหาริย์ ถ้าไม่ใช่มือใหม่ที่ผมล้มแต่ต้นเกมแล้วเอ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็ล้มต้นเกมแล้วเออไม่ต้องโม้ฮะพอก่อนฮะไปไปไป ก็สำหรับคลิปนี้นะใครได้ประโยชน์ นิดเดียวนะครับผมนะเออก็น่าน่าจะได้ประโยชน์กันนิดเดียวแหละแต่ว่ามันก็ทดแทน perk ได้ฮะลองเอาไปใช้ดูครับผมนะเราจะได้ไม่ต้องใส่ perk heal ไปใส่เป็นอย่างอื่นไปแทนนะครับผมนะอาจจะได้เซตใหม่ๆของเราก็ได้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมการล้มของผมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆรับชมกันอีกเลย แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมได้ความรู้โคตรน้อยยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าผมอยากแนะนำให้ลองไปจัดดูนะ คือมันก็เป็นเซต perk ที่มีประโยชน์พอสมควรนะคือแบบ เราไม่ต้องใช้ perk heal เราใช้กล่องเป็นกล่องพยาบาลแทนอะเอาของมาระบายด้วยถ้าพูดตามถ้าพูดตามตรงนะแล้วก็เราสามารถใส่ perk อื่นแทน perk heal ได้ด้วย เราอาจจะใส่ perk เอ่อ ถ้าแบบกลัวเอากล่องพยาบาลไปด้วยอะไรเงี้ยใส่ perk ของสตีฟก็ได้ที่มัน heal เองอะถ้าเราช่วยเพื่อนครบอะอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวให้อีกทีนึง ก็มีคำถามอะไรหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกลุ่ม แชร์ความรู้ Dead by Daylight Mobile ของผมไว้ด้วยนะครับเข้าไปกันได้เลยลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ก็ขอจากลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันครับผม